สวัสดีค่ะ วันนี้ มาดูกันว่าเรามีอะไรให้ดู วันนี้มาส่งหม้อแปลง 10 kVA ให้ลูกค้าทั้งหมด 3 ลูก มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง หม้อแปลงลูกนี้ ไฟเข้า 380/400 ไฟออก 200/220 30 แอมป์ 10 kVA 3 เฟส ความถี่ 50/60 Hz แบบออโต้ ไอ้นี่ตัวนี้ ผลิตเดือน 5 ปี 64 นะคะ ทั้งหมดมีด้วยกัน 3 ลูกที่ต้องส่งลูกค้า ลูกที่ 1 ลูกที่ 2 ลูกที่ 3 ค่ะ ทั้งหมดมี 3 ลูก 10 kVA ลวดทองแดง 3 เฟส แบบออโต้นะคะ สนใจสั่งซื้อหรือทักแชทได้ 084-387-2401 หรืออีกเบอร์ 080-770-7914 วันนี้ไม่มีอะไรค่ะ มาแนะนำส่งงานหม้อแปลง แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย